นี่คือตัวอย่างของ Toilet Tower Defense episode นี้ที่คุณผู้ชมนั้นจะได้รับชมสุ่มกาชาหา mythic ตัวใหม่ 3 ตัว ใช้วิชามารเทพถูในการเปเป้ตัว exclusive เสีย Robux กันแบบไม่พักเลย ไม่เคยคิดเลยว่าจะต้องมากินมาม่าในวันนี้
ไม่
ต่อด้วยการตะลุย Endless Mode ไปให้ไกลเกิน 100 wave จะเกินหรือจะแพ้ต้องมาดูกันพร้อมลองใช้งานตัวละคร
เรา
Titan Clockman ที่ได้อัปเดตเข้ามาใหม่อย่างกับ The World ของ Dio เลย และได้ตัวละคร mythic มามากมาย มีเกลือบ้าง และดวงดีบ้างใน part นี้ ถ้าพร้อมกันแล้วขอ 3,000 ไลค์แล้วเราไปรับชมคลิปนี้กันเลย โอเคมาแล้ว รู้สึกว่าอีก1ชั่วโมง10 นาทีเนี่ย เกมจะมีอัปเดต Endless เข้ามาใหม่ ในปีใหม่เนี่ยผมก็ตั้งใจว่าถ้าไม่ติดงานอื่นเนี่ย ผมก็จะลงคลิปให้เร็วขึ้นอะนะ ซึ่งเชื่อถือไม่ได้เลย ระหว่างที่รอเกมอัปเดตเนี่ย ผมก็อยากจะไปลองเล่น
จริงๆก็ไปฟาร์มไปแหละ
ระดับความยากรอบนี้เล่นแบบไหนดี ตัดสินใจเป็นแบบ Nightmare ละกันนะ สไตล์การเล่นของผมก็เป็นยังไงอะเหรอ ก็กด auto skip ยังไงล่ะครับ แพ้บ่อยแค่ไหนแต่มันก็สนุกดีครับผม เก็บเงินครบ 200 เดี๋ยวจะลง Santa TV Man นะ ครบ 200 แล้วแต่เมื่อกี้พูดไม่ได้รถผ่านหน้าบ้าน คิดว่าถ้าด่านทะเลทรายเล่นช่วงโค้งนี้น่าจะดีนะ เวลาลงตัวทางตรงไม่ค่อยจะคุ้มเท่าไหร่เนาะ อัปเกรด Green Laser เลย ผมชอบ Green Laser ตรงที่มีความแบบ slow ได้ แล้วก็เหมือนว่าจะการสถานะหลับได้หนึ่งฮิตอะไรแบบเนี้ยแต่ถ้าเกิดฮิตต่อไปก็คือมีผลเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาลงตัวเชฟ TV Man กัน ผมจะเรียกว่าตัวพิซซ่าเพราะว่ามันเสิร์ฟพิซซ่าใส่หน้าไง โอเค ผมเปิดเอฟเฟกต์พิซซ่านะ บึ้มๆเลย ต่อไปก็จัดเชฟอีกตัวหนึง เดี๋ยวตรงนี้แล้วกันนะ ไอโหมด Endless มาเดี๋ยวผมจะลองมาปุ๊บเล่นเลยอ่ะ ปกติผมจะเล่นช้า แต่อันนี้คือเล่นรอระหว่างอัปเดตมาเลย ผมเห็นบอสแล้วผมแบบ what the fuck โอ้โห บางตัวนี่ก็คือแบบว่าดูเท่ดูดันนะ อ่ะ นี่บอสใหญ่สุดในระดับ Nightmare แต่ดูเหมือนว่าพวกนี้ก็จะแบบว่านิ่มเลยนะ เจอเชฟทีวีของผมไปคือไหลเป็นหน้าชนะนะครับ17 นาทีนะ ตอนนี้ก็เหลืออีก51 นาทีนะทำไมผมรู้สึกว่าอยากให้บทอัปเดตเร็วๆจังเลยเนี่ยรอไม่ไหวเลย อ่ะ เดี๋ยวรอบนี้เราไปเล่นด่าน Toilet City กันดีกว่า แน่นอนว่าก็ต้องเลือกระดับ Nightmare เหมือนเดิม ตอนนี้เราก็เล่นมาถึง wave ที่ 50 แล้วนะ บางครั้งนะคะตัวตึงแบบเนี้ยผมกด auto ผมก็แพ้นะ เพราะแบบว่าถ้าเล่นไม่ค่อยตั้งใจเล่น
แล้วแต่อารมณ์จริงๆ
และบอสก็จบไปนะครับทำเวลาได้ 16 นาที 59 วินะทุกคน โหมด Nightmare นะและได้เงินอย่างเยอะเลยนะ ทั้ง game pass แล้วก็ทั้งน้ำยา boost เนาะกระทะจะหวานเจี๊ยบขนาดนี้ก็ขอเล่นด่านเดิมไปเลยละกันนะ และนี่ก็เป็นการเล่นอีกรอบหนึ่งซึ่งก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคน โอ้แต่ว่าเกมจะอัปเดตอีก 14 นาทีนะ รอก่อนก็น่าจะดีนะครับผม มีคนพิมพ์ว่า KFC ด้วย KFC 2 คนเลยเหรอ ตอนนี้ทางตัวเกมเหลือ 2 นาทีกับอีก 30 วิจะอัปเดตแล้ว อุ้ย FC ใหญ่เลย โอ้ย thanks ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เหมือนพอเราอยู่ตอนแบบ1นาทีอัปเดตสุดท้ายมันก็ได้รางวัลนะครับทุกคน นี่ไง ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว30 วินาทีสุดท้ายทำไมผมตื่นเต้นจังวะ ผมกับน้องๆก็เขาดาวกัน จนตอนนี้เกมกำลังจะอัปเดตแล้ว ได้กล่องใหม่มาอีกหนึ่งกล่องก่อนอัปเดตพอดีเลย และช่วงเวลาที่เกมกำลังจะอัปเดต ผมก็ได้New Year กล่องสุดท้ายมาพอดี อ๋อต้องพิมพ์ทับล็อบบี้เหรอ และเมื่อผมพิมพ์ทับล็อบบี้เพื่อทำการ re เซิร์ฟทางตัวเกมก็ได้อัปเดตเป็นที่เรียบร้อย และครั้งแรกที่ผมนั้นได้เห็นล็อบบี้ในโฉมใหม่ ก็ทำให้ผมนั้นตกตะลึงกันเลยทีเดียวเชียว บ้า สวยมาก Oh my god Oh my god map ใหม่ ขออภัยในความดีใจเกินหน้าเกินตา แต่ก็ต้องบอกเลยว่าเมื่อเราเห็นล็อบบี้แบบเก่า แล้วเอามาเทียบแบบใหม่ ก็ต้องบอกเลยว่าถูกใจแบบใหม่เป็นอย่างแรง ชอบมากๆครับ สวยมากโอ้แล้วคนในแชทแบบ oh my god so cool กันเต็มไปหมด และเหตุการณ์ตอนนั้นคือไม่ใช่แค่ผมคนเดียวที่ว้าวซ่าหรอกนะครับ OMG ว้าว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 แต่ตอนนี้นะครับด่านใหม่ที่อัปเดตเข้ามา Endless Mode is here นะครับผม survival ให้นานที่สุดเดี๋ยวเราจะ โอ้โห เดี๋ยวนะกล่อง และนอกจากนั้นตัวเกมก็เซอร์ไพรส์เราด้วยการ remodel พวกกล่องหรือตัวละครบางตัวให้มีความเป็นกราฟิกและ 3D มากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเราจะทำการไปตะลุย Endless Mode กันเลย ซึ่งก็มีเพื่อนจอยมาด้วยนะครับ และนี่ก็จะเป็นการลง Endless Mode ครั้งแรกของพวกเราหลังจากที่ตัวเกมนั้นได้อัปเดตมาแบบสดๆร้อนๆเลย นี่คือ UTC หลัง remodel ใหม่อย่างนั้นเหรอทำไมมันเรียบอย่างนี้ล่ะอ๋อลืมไปมันเป็นร่างที่ยังไม่ได้อัปเกรดต้องกดอัปเกรดก่อนที่จะเท่ขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างนี้ และเมื่อผมจะทำการลง Spider TV ก็ต้องเจอกับเรื่องเซอร์ไพรส์ลงไหมลงไหมอ่ะลงเลยแล้วกันนะคะผมลงเลย เอ้า เฮ้ยลงแล้วหายไปไหนอะ bug bug เอาจมดินไปไหนอะ Spider TV ผม คือมัน bug จมดินครับ จมดินแบบหายไปเลย ไม่ได้สร้าง damage อะไร แถมยังกดลบทิ้งขายทิ้งก็ไม่ได้ด้วยนะ เฮ้ย Spider TV ผมหายไปไหนอะจมดินไปแล้วอะและมันไม่ได้เป็นแค่ Spider TV แต่ Speaker Repair Drone หรือตัวที่มันเคลื่อนที่ได้มันก็ bug จมดินหมดเลย อัปเดตสถานการณ์ตอนนี้เราอยู่กันใน wave ที่ 41 และมันค่อนข้างที่จะ challenge มาก เพราะเราลงไปกันหลายคนทำให้เลือดมอนเลือดบอสต่างๆ นั้น ก็จะคูณตามจำนวนคนที่ไปด้วย ในรอบนี้อยู่ที่ wave 50 แล้ว Giant Smooth Toilet เลือดอยู่ที่ 12 ล้านกันเลยทีเดียว
เยอะเกินปุยมุ้ย
wave 60 เลือดบอส Frost Skeleton Toilet ปาไป 21 ล้านว่าไปแล้ว wave ที่ 67 มีตัวหลุดเจ้า Giant Smooth Toilet อย่างนั้นหรือ ไม่นะ มันกำลังจะเดินหน้ามาหาฐานทัพของผมแล้ว แบบนี้ดูท่าไม่ดีแน่ สุดท้ายนี้เราก็ต้องจบลงใน wave ที่ 69 แวะรับ quest รายวันซะหน่อย ได้ gem มันนิดหน่อยๆสะสมทั่วๆกันไป ใน part ที่แล้วเราทำกิจกรรมพุไม่ทัน UGC แต่ในรอบนี้บอกเลยว่าผมทันเป็นที่เรียบร้อยได้ UGC item มาแล้วนะครับ เป็น Toilet Wing นางเลื่อนอันดับเห็นแต่ละคนตึงๆ บอกเลยว่าท้อทำไปได้ยังไง นี่ขนาดเกมเพิ่งอัปเดตนะ เล่นอีกสักรอบข่าวนี้โซโล่ก็ใน wave นี้เราไปได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไปได้ไกลเพียง 44 wave เท่านั้นเอง มาเดี๋ยวรอบนี้มาลองเซตทีมใหม่กันดู จากนั้นก็ลองมาลง End Mode กันใหม่ ซึ่งเรา auto skip มากไปก็จบไปใน wave ที่ 37 อ่ะ ลองมาดูกันใหม่ว่าจะเป็นยังไง ซึ่งจริงๆแล้วหลังไมค์ก็แพ้เยอะมากเลยแหละ เพราะ auto skip เนี่ยแหละ แต่ก็ไม่ได้ตัดมาให้ดูเยอะ มันค่อนข้างจะออกแนวน่าเบื่อ และแล้วตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง wave ที่ 77 แล้วนะ บอกเลยว่าเลือดมอนนั้นเยอะมาก ผมเน้นลง Sinister เป็นหลัก เจ้าตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าได้มาตั้งแต่ part ที่แล้ว ตอนนี้นะครับ wave ที่ 80 นะ เลือดเจ้า Mutant Pumpkin Toilet สูงถึง 28 ล้านกันเลย จะจัดการทันไหม จะจัดการได้หรือเปล่า มาตั้งไกลขนาดนี้ก็ไม่อยากแพ้ แต่ดูเหมือนว่าเรานั้นจะทำ damage ไม่พอทำให้เรานั้นพ่ายแพ้ไปใน wave ที่ 80 ใช้เวลาเล่นตั้ง 70 นาที บอกเลยว่าโคตรน่าเสียดาย แต่ก็ถือว่าเราเล่นมาได้ไกลที่สุดเท่าที่เคยเล่นมานะ ตอนนี้ผมคิดว่าผมจะพักจาก Endless Mode มากินน้ำยา boost และเดี๋ยวเราจะไปฟาร์มเงินกัน แวะรับ VIP Reward และในช่วงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนอกจากการฟาร์มเงินไปเรื่อยๆในระดับความยาก Nightmare ซึ่งในแต่ละรอบที่ผมจบได้เงินเยอะมากๆและใช้เวลาแบบคือค่อนข้างที่จะเรียกว่าตอนนี้ผมเป็นเซียนแล้วนะครับโม้ไปงั้นแหละครับทุกคน แต่ไทยเทียบกับ part แรกจนถึงตอนนี้บอกเลยว่าผมได้แข็งแกร่งขึ้นเยอะ เวลาในการจบ Nightmare แต่ละรอบก็อยู่ที่ประมาณ 16 นาทีถึง 19 นาทีประมาณนี้ และเพื่อนๆใช้เวลาในการลง Nightmare เท่าไหร่อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันนะคะ และตอนนี้ผมพร้อมแล้วที่จะไปทำลายสถิติในโหมด Endless ไปให้ได้ไกลกว่าเดิม และนี่ก็จะเป็นเซตทีมของผมในการเอามาลงเล่นครั้งนี้ และแล้วเราก็เดินทางมาถึง wave ที่ 80 ซึ่งในครั้งที่แล้วเราได้พ่ายแพ้ไปมาดูกันว่ารอบนี้นะครับเราจะสามารถชนะได้หรือเปล่านะก็ยาก step เดิมเลยคือผมเน้นใช้ Sinister นะจะว่าไปร้าน Bubbleshop ก็มีขายเจ้าตัวนี้นะ สามารถไปสั่งซื้อกันได้ราคาถูกปลอดภัยแน่นอนร้านของผมเองฝาก Bubbleshop ด้วยนะคะตอนนี้เลือดของมันลดไปเยอะมากๆ แต่เราโจมตีไม่ถึงผมจึงต้องลงตัวเพิ่มตรงนี้ ซึ่งดูเหมือนว่าเรานั้นจะสามารถจัดการไปได้ ผ่านพ้นช่วงนี้ไปถือว่าเป็นอะไรที่ตอนนั้นลุ้นมากๆครับใจนี่มาอยู่กับเนื้อกับตัวเลยโอ้ยปาดเหงื่อไปเลย คืออีกแค่นิดเดียวมันจะถึงฐานของผมแล้วอะครับทุกคน แต่ในเสี้ยววินาทีสุดท้ายผมก็จัดการมันลงไป wave ที่ 80 โล่งใจยังไม่ทันไร wave ที่ 90 มันมี Mutant Toilet ออกมาอีกแล้วครับ แต่ในรอบนี้เลือดเยอะกว่าเดิม 35 ล้านกันเลยทีเดียว มีอะไรให้ตื่นเต้นเยอะจริงๆ ลุ้นจนไม่รู้จะลุ้นยังไงแล้วจากพลังการโจมตีของ Sinister และการ slow ของเจ้า Green Laser Cameraman ก็ทำให้ตอนนี้นะ Pumpkin Toilet ตุยเย่ไปเลย เอ๊ะผมยังไม่ได้บอก skill หรือความสามารถของเจ้า Sinister เลยนี่นะ Sinister สามารถสร้างความเสียหายแบบ AOE และ Splash ได้ และยังทำให้ศัตรูนั้นเดินช้าลงสูงถึง 75%ด้วยนะ เมื่อ Sinister อัปเกรดตันเนี่ย ก็จะมีเคียวที่สร้างความเสียหายได้สูงสุดถึง 100,000 และวิธีการที่ได้รับตัวนี้ตอนนี้ก็ไม่มีแล้วนอกจากว่าจะ trade หรือจะมาซื้อที่ Bubbleshop และผมก็เดินทางมาถึงใน wave ที่ 99 ต่อด้วย wave 100 หลังจากนั้นเราก็ทำการ ล่าสุดคือข้างไปแล้ว เสียงเมื่อกี้คือเสียงแห่งการเพิ่มพลังให้กับตัวเอง พอดีผมไม่ค่อยมี energy เท่าไหร่ในการพากย์เสียงนะฮะ โอเคมากันต่อและตอนนี้เราเดินทางมาถึง wave ที่ 100 ซึ่งตรงส่วนนี้ก็บอกเลยว่าเราได้ทำลายสถิติไปแล้ว แต่เราก็อยากจะไปไกลให้ได้มากกว่านี้ เลือดบอสเหลือเพียง 4 ล้านสุดท้าย 3 ล้านสุดท้าย ผมพยายามขายตัวแล้วมาลงตรงนี้ แต่ดันโดน stun ซะก่อน เลือดบอสเหลือ 2 ล้านสุดท้ายแต่การโจมตีนั้นมาไม่ถึง ลบตัวแล้วขายตัวเพิ่มเต้มันก็ไม่ทันซะแล้ว ถ้าทำเร็วกว่านี้คงชนะได้แล้วครับ ผมช้าเอง แวะรับ VIP Reward ตามด้วยการส่อง leaderboard ซึ่งก็ต้องช็อกกันไปตามนั้น ลองเล่นอีกสักรอบ กลับมาเล่นอีกสักรอบ แต่ก็ไปไม่รอดกันซะละ มาเล่นอีกทีซึ่งตอนนี้ก็มีอัปเดตเข้ามาใหม่ มีตัวละครใหม่เข้ามาอีกแล้วนะ ซึ่งก็จะเป็นพวกเราตัวละคร Booster นั่นเอง ประมาณว่าเป็นตัวละครสาย buff อะไรทำนองนั้น และก็ยังมีตัว exclusive สำหรับการใช้ Robux ซื้อเท่านั้นมาใหม่ด้วยนะ แต่อันนี้ตัวเก่าผมยังไม่ได้ซื้อก็มาซื้อเพิ่มนะครับสำหรับเจ้าเมส Cameraman และแน่นอนว่าตัวใหม่ที่เข้ามา
เราก็จะไม่มีทางพลาดไป
ซื้อไปเลยเจ้า Ghost Cameraman ค่าตัวอยู่ที่ 399 Robux ด้วย Flamethrower Cameraman ผมตัดสินใจแล้วว่าจะสุ่มแพ็ค
ราคา ต่อเจ้า เจ้า
booster ที่เข้ามาใหม่ตอนนี้ผมก็สะสม
ซึ่ง
gem มา 2,070 นะ
ผมไม่ใช่สายเทรดอะ
คือเล่นแล้วก็เก็บ gem ตามที่ได้มากล่อง
เลย
Exclusive Booster มาแล้วเดี๋ยวเรามาลองเปิดสักหนึ่งกล่องกันเลยดีกว่าครับและเดี๋ยวผมเนี่ยให้คุณผู้ชมรับชมบรรยากาศตอนที่เรากำลังสุ่มกันเลยดีกว่า
ขำ จะ
มาดูกันว่าจะเป็นยังไง เสียงเมื่อกี้ที่ทุกคนได้ยินคือเสียงแห่งการเป่าคาถาเผื่อว่าเราจะดวงดีขึ้น
ลายเวทมนต์
ตัวออกมาเป็นกลิ่นป่าเลย อุ้ย
เฮ้ยเอาเกลือเกลือเกลือ
ดีเจเหมือนกัน
เอาอีก
สตาร์ทรถเปล่าวะอุ้ยอ๋อ 30เดี๋ยวผมทำเสียงลิงให้ได้ชัวร์
เฮ้ย 29%
เฮ้ยเฮ้ยขนลุกไอ้ เหี้ยขนลุก
แม่ทำเสียงสตาร์ทรถกันแล้วทำเสียงลิงกันแล้วแต่ก็ยังไม่ได้สักทีสรุปเลยแล้วกันนะไอตัวที่หายากที่สุดไม่ออกให้ผมครับผมกับน้องปายที่ทำเสียงสตาร์ทรถน้องเจนที่ทำเสียงเราก็มาตะลุยด่านลองทดสอบตัวละครกันแต่สุดท้ายก็ลงเอยที่การพ่ายแพ้ถ้าจากนั้นผมไปพักและเข้าเกมใหม่ทีผมก็พบว่ามีตัวเข้ามาเป็นตัวใหม่ที่ผมยังไม่มีเจ้า
มัน น้อง ลิง
Shotgun Cameraman มีหรือจะไม่สุ่มตัวละครเนี่ยมันค่อนข้างเท่เลยนะเป็นตัวละครระดับ mythic ที่เข้ามาใหม่แต่ก่อนที่จะเข้าไปสุ่มผมก็เห็นแพ็คซึ่งมันเย้ายวนใจมากๆและเจ้า Toilet Starter Pack ผมก็จ้องอยู่นานแต่สุดท้ายก็ตัดสินใจซื้อถึงแม้ว่าจะมีตัวละคร
แต่
Green Laser แล้วก็ตามแต่มันได้น้ำยาได้ gem ได้ coin ด้วยและ Toilet Pro Pack ราคา
และ แพ็ค
1,499 Robux ผมก็ตัดสินใจซื้อเพราะมันได้
ผม
gem และได้น้ำยา boost อีกอย่างละ10 ขวดราคา 1,499 Robux จัดไปเลยเสียเงินพอเป็นพิธีจากนั้นเราจะมาทำการสุ่มตู้ summon unit กันเลยดีกว่าพักการผจญภัยตะลุยด่านเพียงเท่านี้ขอเชิญทุกท่านพบกับ
ช่วง
กาชามหาปลัยกับน้องฟอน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 
ที่สุดแสนจะเกลือ
เจ้า Shotgun Camera วันนี้ฉันจะตามล่าหาแกให้ได้ การสุ่มนี้ค่อนข้างที่จะแย่มากๆเพราะว่าเกลือล้วนๆเลยครับเอ๊ะบุญผมก็ทำอยู่บ้างนะทำไมมันจะเกลือขนาดนั้นล่ะโชคไม่ดีก็พอจะเข้าใจแต่สุ่มไปสุ่มมาทำไมมันยังไม่ออกอีกเนี้ยรู้สึกว่ามันเริ่มจะเกลือเกินไปแล้วนะเฮ้ยถอยออกมาตั้งหลักสู้จะดมไปให้โอกาสมันได้ออกยาก็เปิดพาร์ทก็มีขาดอย่างเดียวคือเรื่องดวงอะไรมันจะเกลือปานนั้นครับโอ้มันลึกก็เกลือเพียงเกลือถึงกับย้ายเซิร์ฟเพื่อรีดวงคิดว่าถ้ารีเซิร์ฟไปจะหายแต่ความจริงก็ยังเกลืออยู่เหมือนเดิมจงมาจงมาจงมาโอ้โหเกลือรัวๆเกม
มาก ใจ พร้อม ก่อน น้ำ เก็บ
หลังจากความพยายามในการสุ่มได้ mythic มาอยู่ยาวนาน ในที่สุดผมก็ได้เป็นที่เรียบร้อยเจ้า Shotgun Camera มาโคตรยากออกโคตรยาก จากตอนแรกที่สุ่มเรามีเงินอยู่ทั้งหมด 167,060 หลังจากที่สุ่มเสร็จเงินของเรานั้นเหลือ 124,610 โดนค่าตัวเจ้า Shotgun Camera ไปทั้งหมด 42,450 coin นี่คือเกลือที่สุดในชีวิตผมแล้วล่ะครับและเดี๋ยวเราจะไปเล่นด่าน Desert ใช้ตัวละคร Shotgun Camera ไปเล่น จริงๆก็มี Ghost Camera ด้วยแต่ว่าตัวนี้ยังไม่รีวิว ในรอบนี้เราจะเน้นรีวิวที่เจ้า
ใน
Shotgun Cameraman ก่อนซึ่งเจ้าตัวนี้ก็แบบว่าลงเพียงแค่
ก่อน ค่า
150 และพออัปเกรดตัน damage 1,500 ระยะ
เนี่ย
30 cooldown 0.25 วินาทีคือมันเป็นตัวที่แบบไม่ได้มีอะไรมากมายครับการโจมตีก็ไม่ได้เป็น AOE ด้วยนะถ้าใช้ในตอนต้นเกมก็พอจะใช้ได้นะแต่ใช้ late game ไม่ไหวจริงๆครับส่วนข้อดีของมันก็คงจะเป็นค่าวางที่แสนจะถูกกับค่าอัปเกรดที่ราคาใช้ได้เลยทีเดียวและในสุดท้ายผมก็แพ้ไปด้วยนะผมมาลองเล่นอีกรอบแต่ในรอบนี้ผมได้เอาตัว Announcer มาด้วยซึ่งเป็นตัวที่ผมสุ่มได้ 29% ในกล่อง booster ที่เข้ามาใหม่ครับสำหรับความสามารถของเจ้าตัวละคร Announcer ก็คือลดเปอร์เซ็นต์การ cooldown สูงสุด 20%ใช้ควบคู่กับเจ้า Green Laser เพื่อให้ slow monster แล้วก็ใช้ Shotgun Cameraman ในการโจมตีก็ให้โอกาสเขาสรุปก็ผ่าน Nightmare ได้ด้วยและพอมาอีกครั้งเนี่ยผมก็ได้ทำการเอาตัว
การ
Exclusive ที่ใช้ Robux เติมมาเล่นแทนก็มาลองดูว่ามันจะโหดมากน้อยเพียงใดโดยจะมีเจ้า Ghost Cameraman ราคา 399 Robux เจ้า
กับ
Flamethrower ราคา 99 Robux ขออนุญาตนะฮะ เมื่อกี้ผมแพ้ซึ่ง Bubbleshop มีขายค่อนข้างที่จะปลอดภัยมากๆ การันตีจากผมเลย ใครสนใจเติมเกมพาสตัวละคร unit Toilet Tower Defense ออกมา2ตู้ตัวเก่ายังไม่ทันหายเจ็บ ตัวใหม่มาอีกแล้ว รอบนี้ก็ตบน้ำยา boost เหมือนเดิมคาตานะ Speaker Woman มาดูกันว่าจะเจ็บเหมือน Shotgun Camera หรือเปล่า มากดรัวๆเลยครับ ยังไม่ออก ยังไงก็มาโอเคถือว่าไม่ได้เกลือมากอะไรขนาดนั้นได้มาละครับผม และเดี๋ยวเราจะทำการไปใช้คาตานะ Speaker Woman กันเลย ตัวนี้ก็เป็นสายถือดาบอะไรอย่างเงี้ยหรออย่างเท่ดูทรงแล้วนะน่าจะอยู่ rank เดียวกับ Shotgun Camera นั่นแหละซึ่งค่าวางสำหรับคาตานะเนี่ยก็เริ่มต้นที่100 coin อัปเกรดก็ถูกเหมือนกันเอาเฮ้ยทำไมละแพ้ล่ะได้โปรดขอโอกาสให้ผมได้แก้ตัวอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ โดยเซตทีมนี้ผมคาดว่าน่าจะกด auto skip ไม่ได้นะครับนายท่าน และตอนนี้เราก็ทำการอัพคาตานะ Speaker Man ตันไปที่เรียบร้อย damage อยู่ที่ 2,500 ระยะการโจมตี 25 และ cooldown 0.25 วินาที ต่อมาเรามาดูตรงส่วนของตัวละคร Flamethrower Camera กันดีกว่า เจ้าตัวละครนี้สามารถโจมตีเป็นแบบ AOE และสามารถ slow ศัตรูได้ค่าวางอยู่ที่ 400 ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ wave 50 แล้ว ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้เรียกได้เลยว่าเป็นรหัสแดง โดยความที่คาตานะ Speaker Woman นั้นมันระยะการโจมตีค่อนข้างที่จะสั้น ผมจะขายตัวข้างหน้ามาลงข้างหลัง step อีกแล้ว แล้วก็ค่อนข้างที่เหนื่อยมากๆ และอีกนิดเดียวเนี่ยบอสจะถึงฐานแต่ในที่สุดเราก็สามารถชนะได้ แต่เป็นชัยชนะแบบฉิวเฉียด รีวิวตัวใหม่ที่ได้มายังไม่ทันครบเราก็มีตัวใหม่อัปเดตเข้ามาอีกแล้ว Titan Clockman กับ Jetpack Maze Cameraman part นี้เป็นอะไรที่เสีย Robux รัวๆเลย
เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์เด้อไม่มีตังค์กินข้าวแล้วจ้า
แล้วผมก็กลับมา2ตัวอีกแล้ว ซึ่งตัวมันก็รีตัวใหม่มา จริงๆก็เป็นตัวเก่านานมากแล้วล่ะครับ เจ้าอัปเกรด Titan Speakerman แต่ว่าผมเนี่ยยังไม่มีเป็นตัวระดับ mythic แล้วก็โดบยา lucky แล้วก็สุ่มเลย แต่ผมเนี่ยสุ่ม10ครั้งยังไม่ทันไหลประมาณ 3,000 coin ก็ได้ตัวละคร mythic มาแล้ว รอบนี้ถือว่าไม่เกลือ ไม่เหมือน Shotgun เสียไปตั้ง 40,000 กว่า coin แต่ได้ตัวแบบนั้นมาไม่ค่อยคุ้มกับเงินเลยครับบูลลี่เลยจริงๆนะแอบเห็นกล่องพูดที่ยังมีอยู่ในกระเป๋าถือโอกาสเปิดเลยละกัน ไม่เกลือสุดๆก็เลวร้ายสุดๆคุณผู้ชมคิดว่าผมจะไปทางไหนล่ะก็ต้องแน่นอนว่าเลวร้ายสุดๆไปเลยซึ่งในระหว่างการสุ่มก็มีคนมามุงดูความเกลือของผมเต็มเลย มาดูอะไรกันไม่เคยเห็นคนเกลือขนาดนี้เลยครับและเจ้าตัว exclusive Titan Clockman ราคา 699 Robux เราก็ทำการซื้อไปเลย พร้อมกับ Jetpack Maze Cameraman ราคา 399 Robux ได้ตัวใหม่มาแล้วจ้า ต่อมาเราก็จองไปเล่นพร้อมกับทดสอบตัวละครกันดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นทีมที่เรานำมาในตอนนี้นะคะและอีกเช่นเคยอีกเช่นเคยอีกเช่นเคยว่าระดับความยากที่เราจะเลือกก็คือ Nightmare เอาเลยครับเดี๋ยวตอนนี้เราจะมาลองทำการใช้ตัวละคร Jetpack Maze Camera กันซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นสายลูกตุ้มตีทีตีนะแต่การโจมตีค่อนข้างที่จะช้า แต่ถ้าโดนทีก็น่าสั่นนาชากันเลยทีเดียว ซึ่ง DPS ของ Jetpack Maze Camera ก็สูงสุดอยู่ที่ 20,000 เรามาดูตรงส่วนของ Titan Clockman กันต่อดีกว่า เจ้าตัวนี้เหลืองทองอลามเลย ความเก่งความแจ๋วไม่รู้แต่ที่รู้เท่โคตรและที่สำคัญสามารถกดหยุดเวลาแบบ The World ดุจดังดีโอได้เลยนะ ซึ่ง DPS ของ Titan Clock สูงสุดอยู่ที่ 50,000 เลยแหละ DPS ก็ย่อมาจาก Damage per second นะ หรือแปลเป็นไทยคืออัตราการสร้างความเสียหายต่อวินาทีนั่นเองพักเรื่องสาระน่ารู้เอาไว้ต่อเพียงนี้ก่อน และทั้งนี้เนี่ย Titan Clockman เมื่อเรากดอัปเกรดมีโอกาส 2%ที่ลูกบอลสีเขียวจะแทนที่ลูกบอลสีแดงที่ติดอยู่ตรงแขนนะคะ เมื่อเป็นสีเขียวแล้วจะทำให้เหล่าโถส้วมนั้นติดเชื้อได้ และจะสร้างความเสียหายให้กับศัตรูที่อยู่ด้านหลังนั่นเอง อันนี้คือผมมัวแต่ห่วงรีวิวทำให้ผมนั้นพ่ายแพ้ไปก็ไม่นับแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันใหม่อีกสักรอบหนึ่งซึ่งในรอบนี้ผมได้ทำการเอา Ghost Camera มาแทน Jetpack อ๋อแล้วก็มี FC ที่น่ารักจอยมาเล่นด้วยกันด้วยนะคะ เจ้า Ghost Camera ก็ตรงตามชื่อเลยคือมันเป็นผี มันจะโดน stun ไม่ได้ครับทุกคน ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะเป็นตัวที่ดีมาก DPS ของเขานั้นทำได้สูงสุดถึง 60,000 กันเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าเจ้า Ghost นั้นโจมตีได้แบบเป็นเป้าหมายเดี่ยวไม่ได้ AOE แต่อย่างใดแต่ว่าไม่โดน stun กับ damage ที่รุนแรงมันก็พอแล้วปะและนี่ก็จะเป็น stat ของ Titan Clockman เมื่อเราอัปเกรดตัน damage อยู่ที่ 25,000 ระยะ 60 ส่วน cooldown จริงๆจะอยู่ที่ 0.5 วินาทีเมื่ออัปเกรดตัน แต่เนื่องจากว่าผมนั้นมี Announcer เป็นตัว buff ลด cooldown ในการโจมตี 20%ทำให้ตอนนี้เห็นเป็น 0.4 วินาทีนั่นเองแม่กำลังอธิบายไม่ทันไรผมก็แพ้อีกแล้ว เหมือนว่าเซตทีมนี้จะ auto skip ได้ลำบากนะครับตั้งใจเล่นอยู่นะ
ผมก็
อาจจะมีแวะไปดู
อา
YouTube บ้างแหละ แต่ก็โดยปกติมันก็น่าจะไหวหรือเปล่าหรืออาจจะไม่ไหวจริงๆแฮะในรอบนี้ผมก็เกิดความหงุดหงิดในใจเริ่มหัวร้อนนิดๆเลยทำการหยิบ Spider TV มาเลยละกันตัวตึงของเราสำหรับผมแล้วเนี่ยเจ้าตัวละคร Spider TV คือ safe zone ดีๆในชีวิตของผมเลย คือการมีมันทำให้ผมผ่าน
ทำ
Nightmare ได้อย่างสบายใจจะแวะไปดูการ์ตูนดูอนิเมะดูหนังเลื่อนเฟซหันมาอีกทีก็ยังชนะอยู่ มันเป็นตัวที่ดีและสำหรับ
จริงครับ
part นี้ผมก็ได้ตัวละครใหม่ๆเพิ่มเข้ามาในกระเป๋าคลังเพียบเลย ไม่ว่าจะเป็นตัว exclusive ที่ใช้ Robux ซื้อ หรือตัว mythic ที่ต้องฟาร์มหาสุ่ม ซึ่งเราก็ได้มาหมดตามที่ต้องการ ผมก็พอใจมากๆแล้วครับ ใครที่ดูจนถึงตอนนี้ผมก็มีกิจกรรมดีๆ มาแจกเพื่อนๆตอบแทนที่เราเดินทางมาถึง episode ที่ 8 ด้วยนะ เพียงแค่คุณผู้ชมนั้นคอมเมนต์ชื่อในเกม เอาชื่อที่ถูกต้องนะ ผมจะส่งไปทางไปรษณีย์ในเกม ผมจะให้เป็น green laser 1รางวัล กติกาก็ง่ายมากๆ เพียงแค่คุณผู้ชมนั้นบอกความรู้สึกที่ยังอยากจะดูคลิปผม หรือสาเหตุที่คุณผู้ชมนั้นยังติดตามซีรีส์นี้อยู่ คุณผู้ชมชอบอะไรชอบตรงไหน ในซีรีส์นี้ หรือในตัวผมคอมเมนต์มาได้เลยครับ และคอมเมนต์ไหนถูกใจเอาไปเลย คุณผู้ชมไม่จำเป็นต้องพูดอวยผม หรือว่าพูดเอาใจผมเพื่อให้ได้ของฟรีนะ ขอแค่บอกจากความรู้สึกจริงๆ เพียงเท่านี้ก็มีสิทธิ์ลุ้นรับนะครับสำหรับคลิปนี้แล้วก็พอหอมปากหอมคอแล้ว ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ